Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น puzzle นะครับที่ผมเอาดีรองไปวิ่งเจอมานะครับ ก็จะเป็น puzzle ที่มีทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเราได้ไอเทมใหม่นะครับที่เป็นขนนกนะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ไปทำ quest ที่แล้วก่อนนะครับ ก็คือผมลงไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับหน้าปกรูปนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ ไปทำให้ได้ขนนกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำต่อคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ขนนกเนี่ยไปไล่ส่องมานะครับ แล้วก็หลายจุดมันจะมีแผ่นหินนะครับ แล้วเมื่อเราได้แผ่นหินครบทั้งเจ็ดจุดแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถนำไปรับกล่องได้นะครับ ผมเปิดกลไกรับกล่องเนาะก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ จุดแรกเดี๋ยวผมจะไล่มาตรงด้านล่างตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ teleport มาเสานี้นะครับผมนี่นะครับมาถึงมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีรูปปั้นนกฮูกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดใช้งานขนนกนะครับ ทีนี้ก็จะมีซีรีส์โผล่ออกมานะครับ ก็ตามไปเลยนะครับผมจนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะได้กล่องหนึ่งกล่องนะครับ
主湯の夢に過ぎません。
หลังจากนั้นก็ทำการเปิดขนนกอีกทีนะครับ กับรูปปั้นตัวนี้นะครับผม ก็จะมีสัญลักษณ์ออกมานะครับ ตรงบริเวณผนังตรงนี้นะครับ ก็ทำการแคปไปด้วยนะครับผม หลังจากนั้นก็มากดเก็บอิเล็กโทรแกรมตรงนี้นะครับผม
人の世とはこうも白露と泡のように儚い。
แล้วก็ร่อนขึ้นไปนะครับก็มาตรงบริเวณหินตรงนี้นะครับ ก็ตีเรียงลำดับนะครับ จากรูปที่เราแคปมาเมื่อสักครู่นะครับ จากสัญลักษณ์ซ้ายไปขวานะครับผมนี่นะครับ มันก็จะได้กล่องมานะครับ ก็จะได้แผ่นหินแผ่นแรกมาแล้วนะครับผม
あら？
ทีนี้ก็ไปต่อจุดที่สองนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ให้เรากดใช้งานขนนกเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมีลูกหินออกมาให้ตีแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็วิ่งกลับไปตรงนี่นะครับผมมาทางนี้นะ มันจะมีรูปปั้นหลายๆรูปปั้นนะครับ แต่ว่ามันไม่มีแสงสีม่วงหรือว่ามีไม่มีไฟสักรูปปั้นเลยนะครับ มีอยู่ตัวเดียวก็คือตัวนี้เนาะ ก็มากดใช้งานนะครับผมขนนก หลังจากนั้นเนี่ยตัวที่เรืองแสงต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราก็จำด้วยนะครับผมว่าอันแรกเนี่ยเป็นรูปอะไรนะครับ ทีนี้ก็มาตัวที่สอง กดเปิดส่องนะครับ นี่ ตัวเรืองแสงต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนี่นะครับมันก็จะเรียงลำดับมาเรื่อยนะครับ หลังจากเราส่องมันก็จะเป็นตัวต่อไปนะครับผมที่สว่างต่อนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ไปเรียงลำดับนะครับผมสัญลักษณ์จากตัวแรกไปถึงตัวสุดท้ายนะครับผม ก็คืออันนี้นะครับผมโดนัท ก้างปลา ส้อม อ่า ตัว วาย กลับด้าน แล้วก็หัวฮิโรโชนะครับผม จำเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมจำแบบนี้เนาะ ก็โดนัท นะครับ ก้างปลา ส้อม ตัว วาย กลับด้านนะครับ นี่แล้วก็ หัวสัญลักษณ์หัวฮิโรโชนะครับผม นี่นะครับเรียงลำดับถูกต้องก็จะได้อีกหนึ่งกล่องนะครับ อันนี้เป็นแผ่นหินแผ่นที่สองนะครับ
受け取りなさい。
ทีนี้ก็ไปจุดต่อไปเลยนะครับ ก็ teleport มาด้านล่างก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ก่อนเนาะ นี่นะครับ เมื่อวิ่งมาถึงมันก็จะเป็นบริเวณหาดทรายตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปปั้นเจ้านกฮูกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดใช้งานขนนกนะครับ เหมือนที่คลิปที่แล้วนะครับ มันก็จะให้เราเข็นหินหรือเลื่อนหินเนี่ยให้มันตรงกับสัญลักษณ์ตรงพื้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมใช้อีกอดีนึงเนี่ยมาไขปริศนาตรงนี้เกือบสองชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้ผมงงนะครับ เข็นไปเข็นมานะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองทำตามกันดูนะครับผม เริ่มแรกมานะครับ เอาตัวกล้างปลาตรงนี้นะครับผม ให้เลื่อนขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ซึ่งการเลื่อนตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่าให้เราเลื่อนไปตรงจุดไหน ถ้าเราบอกว่าเคลื่อนที่ไปข้างนอกเนี่ยมันก็คือไปทางนี้นะครับ
この美しい風景も
ส่วนการเคลื่อนที่ไปรูป
そばに誰もいない以上、
ตัว Y กลับด้านเนี่ย
私の不変を引き立たせるだけ。
ก็คือเลื่อนมาตรงนี้มาหินตรงนี้ ซึ่งมันไปไม่ได้นะครับ มีหินบล็อกอยู่ แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปหัวลิวชูตรงนี้เนี่ย ก็คือให้เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ก็เลือกอันนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็เลื่อนตัวนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วก็ไปเอาตัวโดนัทเนี่ยเข้ามานะครับผมทีนี้ก็มาเลื่อนเจ้ากลางป่านี่ออกมานะครับผมเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อ่า ลูกกลมๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็อีกสองอันอยู่ด้านในตรงนี้เนี่ย ให้มาเลื่อนเจ้าตัว Y กลับด้านตรงนี้ออกมาก่อนนะครับผม จากนี้ก็มาดันออกไปข้างนอกนะครับ ค่อยๆทำตามกันมาเลยนะครับผม ถ้าใครทำผิดหรือว่าเลื่อนผิดอะไรเนี่ย แล้วก็จำมาได้ว่าตัวเองเลื่อนไปแบบไหนแล้วเนี่ยให้ออกเกมแล้วเข้าใหม่แล้วก็เปิดขนนกใหม่นะครับ มันจะเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ ก็ไปย้อนดูคลิปเริ่มต้นแต่แรกใหม่นะครับผม พอมาถึงตรงนี้แล้วก็เอาลูกกลมๆออกมานะครับ เลื่อนไปข้างในสุดนะครับผม นี่ทีนี้เราก็จะได้ถูกต้องแล้วนะครับผมหนึ่งตำแหน่ง ทีนี้เราต้องเอาเจ้าตัวเฮลิโชตรงนี้มาไว้ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ เจ้าสองตัวนี้เนี่ยไปประจำตำแหน่งนู่นนะครับผม หลักการตรงนี้เนี่ยเราต้องเอาเจ้าสองอันนี้เนี่ยสลับตำแหน่งกันก่อนนะครับ ก็คือเอานี้เลื่อนออกไปก่อนนะครับผม เอาตัวนี้เลื่อนตามมา เอาตัวนี้เข้าไปครับ เก็บเข้าไปด้านนอกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เลื่อนเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ ทีนี้ก็เอาตัวนี้กลับออกมานะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาสองตัวนี้เนี่ยเลื่อนกลับไปอยู่สองจุดนี้นะครับด้านในเพื่อที่เราจะเอาเจ้าหัวเฮลิชูเนี่ย เลื่อนออกมา ไว้ประจำตำแหน่งตรงนี้นะครับ จุดมุ่งหมายเมื่อสักครู่เนี่ยคือเราต้องการจะเอาสองอันเนี้ยสลับตำแหน่งกันก่อนนะครับผม ทีนี้ก็เลื่อนออกไปนะครับ นี่นะครับเมื่อหลบทางแล้วเนี่ยก็เอาหินลูกนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับไปประจำตำแหน่งเนาะ ทีนี้ก็จะได้ทั้งหมดแล้วครับก็เลื่อนอันนี้ไปสุดเลยครับผม แล้วก็ไปเลื่อนเจ้าตัวนี้เข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวสุดท้ายก็เอากลับเข้าไปนะครับผม ก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็เปิดกล่องเอาแผ่นหินอีกหนึ่งแผ่นนะครับผม เราก็จะได้ทั้งหมดสามจุดแล้วนะครับผมไปจุดต่อไปนะครับจุดที่สี่นะครับก็อยู่ตรงกลางนี่นะครับผมเป็นเขาวนนะครับก็ teleport มาจุดนี้นะครับผม แล้วก็วิ่งตามนี้ในคลิปนี้เลยนะครับ นี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะถ้ำมีหินเยอะๆแบบนี้นะครับจุดสังเกตก็คือให้ดูซอกตรงนี้นะครับมีต้นอิเล็กโทรแกรมตรงนี้นะครับให้เราวิ่งเข้าตรงนี้ไปนะครับ อ้อมขึ้นไปด้านบนนะครับผม นี่นะครับ อ้อมจนมาถึงจุดสังเกตนะครับผมก็คือจะมีหินแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็มีรูปปั้นเจ้านกฮูกที่เรืองแสงอยู่ตรงนี้นะครับก็เปิดใช้งานขนนกนะครับผม ก็จะมีซีรีส์ออกมาสามตัวนะครับเป็นซีรีส์ลมก็พาไปหาจุดมุ่งหมายนะครับเพื่อไปรับของคล้ายๆกับ quest ที่ผมลงเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ทีละอันนะครับผมให้ครบทั้งสามตัวนะครับ
逃げ道はありません。瑠璃のように落ちなさい。ご安心を。稲光、すなわち永遠なり。
เมื่อเก็บของเสร็จแล้วนะครับก็ กลับไปตรงจุดเดิมนะครับ ทีนี้ก็ไปพาตัวต่อไปนะครับผม ไปหาของนะครับ อ้าวชนอีกตัวหนึ่งมาด้วยนะครับผมไม่เป็นไรเนาะ ไปอยู่จุดเดียวกันซะงั้น อ่างงเลยทีนี้ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวกลางตัวไหนตัวขวานะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าพาไปทีละตัวแล้วกันนะครับผม ครับหลังจากนั้นก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม
ご助力を。
แล้วตัวนี้นะครับเมื่อพามาถึงแล้วเนี่ยก็จะมีให้ได้โชว์ขุดอะไรอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มากดขุดเนาะ แล้วก็กดเก็บอีกทีนึงนะครับก็จะได้ก้อนหินอีกลูกนึงแล้วนะครับผมทีนี้ก็กลับไปตรงจุดเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สังเกตตรงซีรีส์ทั้งสามตัวที่มันลอยอยู่นะครับให้เราเอาก้อนหินที่เราเก็บมาเนี่ยมากดวางไว้นะครับผมประจำตำแหน่ง ทีนี้ซีรีส์ทั้งสามตัวนะครับมันก็จะลอยไปใบ้ให้เราอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นคำใบ้นะครับผม ทีนี้ก็ตีหินนะครับตามสัญลักษณ์เรียงจากซ้ายไปขวานะครับผม วายกลับด้านนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็ วงกลมแหว่ง โดนัทแหว่งนะครับโดนัทแหว่ง อันนี้นะครับ ฮิริชูแล้วก็ซ่อมนะครับ
や
นี่นะครับผมเมื่อถูกต้องแล้วเราก็จะได้กล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับเป็นแผ่นหินนะครับผม
あら。
เราก็จะได้ทั้งหมดสี่จุดแล้วนะครับทีนี้เข้าไปจุดต่อไปนะครับ มาทางด้านเกาะด้านบนนะครับผม teleport นี้เลยละกันนะครับตรงกลางหุบเขาตรงนี้นะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับก็กระโดดลงไปในปล่องนี้เลยนะครับ ตรงพื้นในแถวนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นหินแล้วก็มี รูปปั้นพวกนี้อยู่นะครับผมก็ให้เรากดใช้ขนนกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีหินสัญลักษณ์ให้เราตีเรียงเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็มาอ่านแผ่นป้ายตรงนี้นะครับมันจะบอกว่าตามสายตาของ ThenderBird ไปนะครับและอธิบายเจตจำนงของเธออ้าวมันเป็น ThenderBird เหรอผมนึกว่านกฮูก <laughs> หลังจากที่เราส่องตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้สัญลักษณ์ตัวแรกเห็นไหมครับผมแล้วก็จากคำใบ้นะครับมันบอกว่าตามสายตาของเธอไปนะครับดูว่ามันหันหน้าไปทางไหนนะครับ นี่ นางหันไปทางนี้นะครับแล้วก็วิ่งเลาะไปนะครับผม ก็เจอตัวนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับกดส่อง ก็จะได้สัญลักษณ์ตัวที่สองนะครับผมก็แคปไปด้วยก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ตามสายตาใช่ไหมนี่นะครับเราก็ดูว่านางหันหน้าไปทางไหนนะครับ นี่ก็จะเห็นตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็กดส่องนะครับผม ใช้ขนนกส่องนะครับ ทีนี้ก็ดูนะครับว่าหันหน้าไปทางไหนเนาะ นี่นะครับ อย่าลืมจำสัญลักษณ์ด้วยนะครับผมสัญลักษณ์ที่เราส่องเจอนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าหันหน้าไปทางไหนต่อนะครับ ตัวนี้นะครับผมนอนอยู่ตรงนี้ตัวสุดท้ายนะครับโอเคนะครับทีนี้เราก็ไปดูสัญลักษณ์เรียงมานะครับผม จากตัวแรกก็คือเป็นวงกลมแหว่งแบบนี้นะครับ เราก็มาตีเนาะ หนึ่งนะครับ อันที่สองตรงนั้นนะครับ ก็คือสัญลักษณ์นี้นะครับ แล้วก็ประจำอีกสามสัญลักษณ์มานะครับ ก็คือวงกลม แล้วก็ก้างปลา อันสุดท้ายก็จะเป็น ฮิริชูนะครับหัวฮิริชู ก็กลับมาตีนะครับผม วงกลม ก้างปลา หัวฮิริชู นี่นะครับเมื่อถูกต้องแล้วก็จะได้อีกกล่องนึงนะครับ เป็นแผ่นหินแผ่นที่ห้านะครับ หลังจากนั้นก็ teleport มา ที่เดิมนะครับจุดข้างบนนะครับ แล้วก็มาบริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับเมื่อบินมาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นเป็นลานนะครับผม puzzle ตรงนี้นะครับมี monster เฝ้าอยู่ก็กำจัดก่อนนะครับผมจะได้เคลียร์ง่ายๆเนาะ โอเคนะครับเมื่อเคลียร์หมดแล้วก็เหมือนเดิมนะครับกดใช้ขนนกในการส่องนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น puzzle ลักษณะการเคลื่อนหินเหมือนเดิมนะครับเคลื่อนหินให้ตรงกับสัญลักษณ์ด้านนอกนะครับ ลำดับแรกนะครับเอาเจ้าหัวฮิริชูตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับเคลื่อนที่เข้าข้างใน หลังจากนั้นนะครับก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับผมเลื่อนไปประจำตามที่ของมันนะครับ แล้วก็เลื่อนตามมานะครับผมทีละลูกเลยนะครับ วนมาทางนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปทางนู้น วนมาทางนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนไปตรงตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอาเจ้า หัวฮิริชูตรงนี้นะครับผมเลื่อนไปประจำตำแหน่งนะครับ แล้วก็ เลื่อนไหลตามมาเหมือนเดิมนะครับวนกลับไปแทนที่เจ้าหัวฮาริชูตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาเอาตรงนี้เลื่อนไปแทนที่ลูกนั้นนะครับ เอาหัวฮิริชูนะครับผมไปตรงซ่อมตรงนั้นนะครับ ทีนี้เอาตัวนี้หลบเข้าไปด้านในก่อนนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ไปด้านนอกนะครับ แล้วก็เอาก้างปลาตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนเจ้าก้างปลาตรงนี้กลับไปประจำตำแหน่งของมันตรงนี้นะครับ ตรงแยกนะ ทีนี้ก็เอาหัวฮิริชูกลับมานะครับ เลื่อนซ่อมไปประจำตำแหน่งที่เดิมนะครับ หันกลับมาเลื่อนตัว Y กลับด้านไปประจำตำแหน่งนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวนี้กลับไปนะครับ ทีนี้เอาหัวตรงนี้นะครับผมเลื่อนออกไปด้านนอกนะครับ แล้วก็เอาก้างปลาไปแทนที่หัวฮิริชูตรงนั้นนะครับ เดินกลับมาเอาเจ้าตัวนี้ที่อยู่ด้านนอกนะครับ สัญลักษณ์ตัวไนกี้นี่นะครับผมเคลื่อนที่เข้าไป ทีนี้เราก็ไปเลื่อนกลับไปประจำตำแหน่งของมันนะครับ หลังจากนั้นก็เอาก้างปลานะครับ กลับไปประจำตำแหน่งที่เดิม แล้วสุดท้ายนะครับ เลื่อนเจ้าหัวฮิริชูตรงนี้กลับเข้าด้านในก็จะได้ทั้งหมดแล้วนะครับผมหกลูก เราก็จะได้กล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม
この子。
หลังจากนั้นนะครับก็จุดสุดท้ายบริเวณนี้เลยนะครับผม teleport มาทะเลนะครับ เมื่อ teleport มาถึงก็วิ่งตามคลิปนี้นะครับผมขยับเดินมานิดเดียวนะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็น เจ้า ThenderBird นะครับ ผมเรียกนกฮูกไม่ได้แล้วแหละ ผมรู้ว่ามันชื่อ ThenderBird แล้วอ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ขนนกส่องเนาะ นี่นะครับ มันก็จะเห็นเป็นแผ่นหินสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ อยู่รอบๆเจ้า ThenderBird นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเดินเข้ามาตรงซอกบริเวณตรงนี้นะครับ ให้ใช้ขนนกเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีกลไกโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เรา กดกลไกนะครับ แล้วก็สังเกตตรงพื้นแผ่นหินพวกนี้นะครับ มันจะเรียงสัญลักษณ์กระพริบออกมาให้เราจำด้วยนะครับผม นี่นะครับ ซ่อม อันแรกนะครับผม โดนัทแหว่ง ก้างปลา วายกลับด้าน แล้วก็วงกลม นะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม
ですか。またあなたに少し近づけた気がします。
ซ่อม วงกลมแหว่งนะครับผม ก้างปลานะครับ อ่าวายกลับด้าน แล้วก็วงกลมอันสุดท้ายนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะได้กล่องอันสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อได้กล่องอันสุดท้ายแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดเข้ามาในช่องเก็บของนะครับ
本日は運がいいようです。
สังเกตตรงนี้นะครับ อันเป็นรูปป้าย quest ตรงนี้เลื่อนลงมา นี่นะครับ เราก็จะมีแผ่นหินตรงนี้นะครับผม เจ็ดแผ่นนะครับ เจ็ดจุดที่เราได้มาก็คือ เจ็ดแผ่นนะครับ หลังจากนั้นจาก quest นี้เลยนะครับ ให้วิ่งมาทางด้านนี้นะครับผม ตามคลิปเลยนะ นี่นะครับ เป็นหลุมตรงนี้นะครับผม ให้กระโดดลงไปนะครับ วิ่งมาตามคลิปนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จนมาถึงบริเวณหลุมตรงนี้นะครับ ที่มันมีเม็ดถวายเสาอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะเก็บไปแล้วนะครับผม แต่อาจจะจำได้นะครับ วิ่งตามมาในคลิปนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อมาถึงห้องนี้แล้วเนี่ย สังเกตรอบๆนะครับ มันจะมีเป็นแท่นพวกนี้อยู่นะครับ ให้เราเข้าไปกดเปิดใช้งานนะครับ ก็คือเอาแผ่นหินมาใส่แท่นพวกนี้นะครับ ยืนยัน นี่นะครับ วนเรียงไปให้ครบทั้งเจ็ดอันนะครับ ก็จะได้อ่า achievement ด้วยนะครับผม แล้วก็ของ Luxury อีกสองกล่องนะครับ ก็เปิดรับของรางวัลได้เลยนะครับผม
受け取りなさい。
นี่นะครับก็เป็น LuxuriousChest สองกล่องนะครับ
私には無用の。
ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Puzzle ที่ได้มาจากขนนกที่ได้มาในวันนี้นะครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม บ๊ายบายครับ